สวัสดีค่ะ topsib ขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งลี้ลับชวนพิศวงนี่เกิดขึ้นได้ทุกที่บนอวกาศและบนพื้นโลก ซึ่งเราไม่มีทางบอกได้เลยว่าจริงหรือไม่ จนกระทั่งมีการออกไปสำรวจนอกโลก และบันทึกหลักฐานมาได้นั่นแหละ จึงจะรู้ว่ายังมีหลายสิ่งที่ยังไม่เคยเห็นอีกเยอะ บางทีหนึ่งในสิ่งที่บันทึกได้เหล่านั้น อาจจะซ่อนคำตอบของปริศนาไว้มากมายเลยก็ได้ วัตถุประหลาดบินเหนือโลก สิ่งลี้ลับกลางอวกาศที่ได้ยินเรื่องเล่ากันมาช้านาน อย่างวัตถุประหลาดคล้าย ยู เอฟ โอ นั้นมีไม่สิ้นสุดจริงๆ แต่ในครั้งนี้พิเศษกว่า เพราะกล้องถ่ายทอดสดขององค์กรนาซาจับภาพวัตถุประหลาดลักษณะรูปกรวยลอยอยู่กลางท้องฟ้า เคลื่อนไหวไปมาระหว่างชั้นบรรยากาศของโลกกับสถานีอวกาศนานาชาติ โดยในคลิปวิดีโอดังกล่าวนั้นมีความยาว ยี่สิบสอง นาที ทำให้สกอตต์วอริงผู้สนใจศึกษาด้าน ยู เอฟ โอ ได้นำคลิปดังกล่าวมาเผยแพร่ผ่านทางช่อง YouTube อี ที Database จนกลายเป็นกระแสไวรัลทั่วสื่อโซเชียลพักใหญ่ จะไม่ให้ไวรัลได้ยังไงไหว ก็ในเมื่อวัตถุหรือจานบินที่เขาเชื่อกันนั้นมีขนาดใหญ่เท่ารถบัส และเคลื่อนที่ได้เร็วมากถึง เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อวินาที แต่ที่เด็ดที่สุดก็คือ ตอนที่จานบินนั้นพุ่งขึ้นด้านบนและลอยหายไปในอวกาศ ทิ้งไว้เพียงแสงวาบสีเขียวซะงั้น ทำเอาสักคนที่เห็นพากันงงในดงอวกาศ และยังคงเป็นปริศนาคาใจกันต่อไป กลุ่มแพลงก์ตอนสะพรั่งบนพื้นโลก จัดว่าเป็นเรื่องแปลกที่ต้องขยี้ตากันรัวๆ เพราะใครจะเชื่อละว่าสิ่งเล็กๆอย่างแพลงก์ตอนจะมารวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนมหึมา ถึงขนาดที่ดาวเทียมของนาซาจะจับภาพออกมาโชว์พวกเราได้ บอกได้เลยว่าไม่ได้มีแค่ครั้งเดียว สามารถเกิดขึ้นได้หลายครั้ง และหลายที่ทั่วโลกด้วย แต่ที่ใหญ่ที่สุดเห็นจะเป็นที่อ่าวบิสเคในฝรั่งเศส โดยนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญออกมาอธิบายว่ากลุ่มแพลงก์ตอนสีเขียวอมน้ำเงิน หรือที่เรียกว่าปรากฏการณ์แพลงก์ตอนสะพรั่งนั้น เกิดจากสารอาหารและโมเลกุลเล็กๆ ของพืชที่ไหลบ่ามาจากแม่น้ำ เมื่อมาเจอกับกระแสน้ำอุ่น จึงทำให้พวกมันสังเคราะห์แสง และขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว แถมแพร่กระจายเต็มน้ำทะเล คล้ายกับฝุ่นตะกอนสีเขียวอมน้ำเงิน ที่บานสะพรั่งกลางน้ำนั่นเอง ว่าแต่ขนาดบนอวกาศยังใหญ่ขนาดนี้ คนข้างล่างเห็นเข้า คงจะตกใจ นึกว่าอะไรบุกโลกเหมือนกันนะเนี่ย ดวงตาลึกลับบนดาวพฤหัส นี่คงเป็นการค้นพบที่ต่างจากครั้งอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะรอบนี้มีดวงตาลึกลับสีแดงรูปไข่ ปรากฏอยู่บนพื้นผิวของดาวพฤหัสบดี โดยในราวๆปี สองพันสิบสี่ นักดาราศาสตร์กลุ่มหนึ่งได้ใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลส่องดูดาวกันตามปกติ อยู่ดีๆ ก็เลื่อนไปพบจุดสีดำปรากฏอยู่ตรงกลางจุดแดงใหญ่ของดาวพฤหัส เล่นเอาซะเซอร์ไพรส์กันไปทั้งกลุ่ม เนื่องจากมันคล้ายกับดวงตาของคนมากๆ เอ๊ะ หรือว่ามันจะเป็นหลุมดำกันแน่นะ แต่ก่อนที่จะแตกตื่นไปกว่านี้ พอส่องอีกทีถึงได้รู้ว่าจุดที่ว่านั้นเกิดจากเงาของดวงจันทร์แกนีมิดที่บังเอิญผ่านมาพาดทับตรงนั้นพอดี จึงมีรูปร่างเป็นแบบนั้น ถึงจะดูเป็นจุดดำคล้ายลูกตาอยู่ใกล้ๆ แต่มันอยู่ในใจกลางพายุสีแดง ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตร ถึงจะไม่รู้ว่าแรงแค่ไหน แต่คิดว่าถ้าลองได้โดนดูดลงไป คงจะโดนพัดจนเวียนหัวกันแง่ๆเลย วัตถุคล้ายงูบนอวกาศ จากคำกล่าวของดรสตอรี่ มัสเกรฟ ที่กล่าวว่ายิ่งสำรวจนอกอวกาศมากเท่าไร ก็ยิ่งเจอกับสิ่งชวนพิศวงมากเท่านั้น เห็นทีจะเป็นจริงก็คราวนี้ โดยเล่าว่าในขณะที่ทำภารกิจครั้งที่สอง ประมาณราวๆปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เขาสังเกตเห็นวัตถุรูปร่างเป็นเส้นๆ เหมือนงู ซึ่งยาวประมาณ สองเมตรกว่าด้วยตาเปล่า ในขณะที่กำลังบินขึ้นไปบนอวกาศ ซึ่งมันก็ไม่น่าเป็นไปได้ที่เจ้าสัตว์เลื้อยคลานจะบินไปสู่ความเวิ้งว้างอันกว้างไกลได้ใช่ไหมล่ะคะ ตอนนั้นดรมัสเกรฟก็เริ่มคิดแล้วว่าเจ้าตัวนั้นน่าจะเป็นยางยืดอะไรทำนองนั้นมากกว่า เพราะการเคลื่อนที่ของวัตถุดังกล่าวมีลักษณะเป็นคลื่นขยับได้ แต่ที่พีคสุดเลยก็คือสิ่งนั้นมันตามเขามาด้วยพักใหญ่ แบบนี้ไม่ต้องนั่งทางในก็รู้ได้ทันทีแล้วว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ ถึงจะไม่รู้ว่าไปแยกทางกันตอนไหน แต่มันก็เป็นอีกสิ่งแปลกอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาไม่มีวันลืมจนถึงทุกวันนี้เลย พายุเฮอริเคนฟลอเรนซ์ นี่คงเป็นการบันทึกภาพจากอวกาศที่ดูสวยแต่อันตรายไม่หยอก เพราะครั้งหนึ่งนาซาได้เผยแพร่คลิปภาพของพายุเฮอริเคนฟลอเรนซ์ที่ถ่ายจากสถานีอวกาศนานาชาติ โดยมีหน้าตาเป็นพายุลูกใหญ่ ความกว้างเกือบ หนึ่งพัน กิโลเมตร กำลังหมุนตัวข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ด้วยกำลังแรงลมประมาณ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเท่ากับความรุนแรงระดับสี่เลยทีเดียว จากการพยากรณ์ของศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา พายุจะพัดขึ้นฝั่งในอีกสามวันถัดมา แถวตอนใต้ของนอร์ทแคโรไลนา ซึ่งพายุดังกล่าวถือว่าหนักหน่วง และสร้างความเสียหายในหลายรัฐ รวมถึงมีคลื่นซัดชายฝั่งที่รุนแรง สร้างความเสียหายตลอดแนวชายฝั่งตะวันออก ในแนวพายุพัด ก็ต้องยอมรับว่าภาพถ่ายจากสถานีอวกาศมีส่วนช่วยศูนย์เฮอริเคนในการเฝ้าระวังและเตรียมรับมือในครั้งนี้ไม่น้อย เพราะช่วยให้ติดตามเส้นทางและขนาดของพายุได้นั่นเอง ดีนะที่เห็นก่อน ไม่อย่างนั้นคงลอยลิ้วปลิวลมกันแน่นอน วัตถุลอยฟ้าปริศนาจากดวงอาทิตย์ จากข้อสงสัยของชาวโลกเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ มีจริงนี่ยังคงค้างคาใจกันไม่หาย และดูเหมือนว่ายิ่งอยากเผือกมากเท่าไร มันก็ยิ่งโผล่ออกมาให้เห็นบ่อยกว่าเดิมด้วย ซึ่งในครั้งนี้ก็ได้ภาพจากดาวเทียมสำรวจดวงอาทิตย์ของนาซาอีกเช่นเคย โดยเป็นวัตถุประหลาดขนาดใหญ่กว่าโลก ลอยวนอยู่รอบดวงอาทิตย์ บางครั้งก็ลอยตัวนิ่งๆ ไม่ถูกดูดลงไป บางครั้งก็พุ่งออกมาในมุมที่ไม่น่าจะใช่เปลวสุริยะตามปกติ หรือว่านี่จะเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวจริงๆกันนะ ภาพหลุดออกมาขนาดนี้ ผู้สนใจเรื่อง ยู เอฟ โอ อย่างนายสกอตต์วอริง จึงออกมาแสดงความคิดเห็นว่าด้านในของดวงอาทิตย์บรรจุจักรวาลอีกแห่งไว้ เพื่อเป็นฐานที่ตั้งของเหล่าเอเลี่ยน ส่วนวัตถุลอยฟ้าที่เห็นนั้นอาจเป็นการบินผ่านประตูพื้นผิวของดวงอาทิตย์เข้าไปด้านในก็ได้ ถึงจะยังไม่มีใครออกมายืนยันว่าวัตถุที่เห็นคืออะไร แต่ที่แน่ๆมันกลายเป็นข่าวดังไปพักหนึ่งเลยล่ะค่ะ กระเป๋าขนอุปกรณ์ของนักบินอวกาศ เรียกว่าเป็นความเฟลที่เกิดขึ้นในระหว่างการปฏิบัติภารกิจกันเลย เนื่องจากมีกล้องจับภาพวัตถุชิ้นหนึ่งกำลังลอยตุ๊บป่องออกไปในอวกาศได้ ซึ่งตอนแรกก็ดูไม่ออกว่าเป็นอะไร แต่พอดูดีๆ ถึงกับสตัน เพราะมันเป็นกระเป๋าอุปกรณ์นักบินมูลค่ากว่า สามล้านบาท เรื่องของเรื่องก็คือ นักบินอวกาศหญิงรายหนึ่งออกไปซ่อมเครื่องจักรของสถานีอวกาศนานาชาติ พร้อมกับเพื่อนนักบินอวกาศอีกสองคน ขณะที่เธอกำลังเช็ดจระบีออกจากมืออยู่นั้น กระเป๋าใส่อุปกรณ์ซ่อมชิ้นส่วนก็ได้ลอยออกไปในอวกาศ จะเอื้อมมือคว้าไว้ก็ดูเหมือนจะไม่ทันแล้ว จึงจำใจต้องปล่อยไป โดยคาดว่ามันอาจจะถูกเผาจนไหม้ แล้วเฉียดเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกในอีกหกเดือนให้หลัง ฟังอาจจะดูแปลก แต่นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย เพราะอาจมีโอกาสในการทำข้าวของลอยหายระหว่างเดินทางได้อยู่แล้ว เพียงแต่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าครั้งหน้าก็ระวังนิดนึง เดี๋ยวคนบนโลกจะตกใจค่ะ การกำจัดขยะอวกาศด้วยดาวเทียมติดปืนฉมวก ในเมื่อโลกเรายังมีปัญหาขยะล้นโลกได้ จะแปลกอะไร ถ้าดาวเทียมที่อยู่ในอวกาศจะมีขยะอวกาศบ้างไม่ได้ ดังนั้นโครงการกำจัดขยะอวกาศจึงเริ่มขึ้น โดยเป็นความคิดของมหาวิทยาลัยเซอร์เรย์ของอังกฤษ ด้วยการส่งดาวเทียม Remove Debris ขึ้นไปเพื่อกำจัดขยะอวกาศที่ลอยเท้งเต้งอยู่ในวงโคจรของโลก และอาจเป็นอันตรายต่อพาหนะทางอวกาศได้ในอนาคต ซึ่งอุปกรณ์ที่เห็นในภาพก็คือ การทดสอบยิงปืนฉมวกเข้ากับเป้าซ้อมบนดาวเทียม โดยพวกเขาจะยิงไปปากกับขยะอวกาศ แล้วดึงกลับมาเก็บ ก่อนจะนำขยะเหล่านั้นลงสู่พื้นโลก เพื่อกำจัดอย่างปลอดภัยต่อไป บางคนอาจจะคิดว่าขยะอวกาศชิ้นเล็กๆ จะเป็นอันตรายได้ยังไง คำตอบก็คือมันอาจจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง นับหมื่นกิโลเมตรต่อชั่วโมง ในวงโคจรรอบโลก หากโดนเข้าไปจริงจัง รับรองว่าเจ็บหนัก และสร้างความเสียหายได้มหาศาลเลยล่ะ ก็ขนาดทดสอบยังขนาดนี้ ของจริงคงจะพุ่งแรงกว่าหลายเท่าตัวแน่นอน เรือนกระจกอันเมเรีย หากอยู่บนโลกคนอาจจะไม่เห็น ถ้าขึ้นไปบนอวกาศเชื่อว่าคงจะสะพรึงมากๆ เพราะมันดูเหมือนทะเลพลาสติกขนาดใหญ่กำลังปกคลุมพื้นที่เลยนะสิ แต่อย่าเพิ่งตกใจว่าปรากฏการณ์โลกร้อนกำลังคืบคลานเข้ามาล่ะ เพราะจริงๆแล้วมันคือทุ่งเรือนกระจกในสเปน ที่ทางนาซาเขาถ่ายเก็บไว้ได้ ส่วนที่ใหญ่โตมโหระทึกขนาดนี้ เนื่องจากมันกินพื้นที่ที่กว้างสุดกูกว่า สองร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร โดยเรือนกระจกนับหมื่นหลังนี้มีไว้เพื่อปลูกพืชผักส่งออก จัดว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะสามารถเลี้ยงคนในยุโรปได้ถึง สามในสี่เลย ซึ่งการใช้เรือนกระจกพลาสติกนี้มีข้อดีตรงที่ทำให้อุณหภูมิภายในสูงขึ้น เพื่อปลูกพืชผักเขตร้อนได้ แต่นักวิจัยกลับพบว่าผลกระทบจากตัวเรือนกระจกสะท้อนความร้อนออกไปจากบริเวณนี้ด้วย ทำให้สภาพอากาศเขตนี้ของสเปนเปลี่ยนไป โดยอุณหภูมิจะลดลงประมาณ ศูนย์จุดสาม องศาเซลเซียสทุก สิบ ปี เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เป็นต้นมา วีลาพันซา พันซาก็คือดาวนิวตรอนที่หมุนด้วยความเร็วสูงมากอย่างต่อเนื่อง และปล่อยคลื่นในย่านรังสีแกมมาและรังสี เอ็กซ์ ออกมาในปริมาณสูงคล้ายไฟบนประภาคารกลางอวกาศอันมืดมิด ใครจะคิดเลยว่าวันหนึ่งมนุษย์เราจะแชร์ภาพพันซาที่สว่างเจิดจ้าที่สุดเอาไว้ได้ แถมยังหมุนได้แปลกและแหวกแนวกว่าที่เคยเจอมาก่อนด้วย เพราะวีลาพันซาที่กล้องรังสี X จันทราของนาซาเจอ มันกลับสั่นไหวแปลกๆ คือหมุนช้าลงหนึ่งคาบ แล้วอยู่ดีๆ ก็เร่ง speed กลับมา ในขณะที่อันอื่นเขาเร่งก่อนแล้วค่อยลดทีหลัง โดยวีลาพันซาทั่วไปจะหมุนนับพันรอบต่อวินาที หรือเร็วกว่าใบพัดเฮลิคอปเตอร์เสียอีก แม้จะมีอาการ error บ้างทุกๆสามปี แต่ก็ไม่เคยเกิดอาการแบบที่เห็น ทำให้นักดาราศาสตร์ถึงกับงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น จึงได้แต่สงสัยและทำการบ้านกันแบบงงๆ ในดงอวกาศกันต่อไป
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ